เว้บัดนี้นะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ
ทำไมรถกัดแขวยุ่งก้นใช่เหรอ
อย่าเด้ออย่าเด้อดิ
อ้าวจริงเหรอ
ยายกล้าก็ไม่เป็นเนาะก็สิว่าล่ะ
มันก็มาดำหน้ามาดำหน้า
อะไรกันเหรอ รุนแรงไหมคะ
แต่ดำห่างก็อยู่บ้านกกอกได้นี่
กับป้าบ้างไม่แน่ใจนะคะ
ดำห่างกว่าอยู่บ้านกกอก
แอดไปกลับค่ะแอดไปกลับเดี๋ยวมาอีก เพราะว่าย่า
เจ้าเฮ็ดหยังลีลา คุณน่ะสีลงเฮ็ดเวียกกะลีลาลีลา
โอ้ก็แต่งองค์ทรงเครื่องก่อนเนาะผู้บ่าวเนาะ
ผู้บ่าวเนาะ
พระเอกไหม
พระเอกโอ๊ยนี่จากพระเอกก่อนตัวกง
ก็เป็นสีสันนะคะทุกคน
จังว่าสิมาดำอยู่น้ำกระเจ้าเด้อ
เปิด
ผัวเมียพุ่น
ย่านเขาหาบ่เห็นใส่เสื้อสีชมพูอย่างดี
โอ้ โห ว่าให้ไปพูดแล้วนะครับ
บ่คำเขาก็บ่ขึ้นเขาวนอยู่หั่นล่ะ
นี่ ทุกๆคนก็ดำนานะคะ
เจ้าทีมกันอยู่หั่นล่ะทีมหูกันอยู่หั่นล่ะ
นี่ดูป้าก็ ตั้งกล้องกำลังตั้งกล้องนะคะ แดดร้อนมากวันนี้ กล้องใครเนี่ยทำไมตั้งไว้แดดจัง เหนื่อยไหมน้องเมย์
ไม่ร้อน
<laughs> ไม่ถ้าตอบว่าเหนื่อยนี่จะถามว่าเหนื่อยเหนื่อยทำอะไร
30คูณ60
โอ้
ดูแลด้วยนะ
ป้าบ่าวนุนะคะ กลัวกลัวใครมองไม่เห็นนะคะ ใส่สีชมพูเลย
โอ้ยสีประจำนี่นะ
สีประจ
เอาขางละสองมัดพวก
ทางละสองมัด
อ่ะมันจะพันคือยังการส่งให้มันอย่าค่าแท่งสบแล้วมันจะขั้นค่าย
ขั้นค่าย
ไม่ดีค่ะแล้วมันในมือนะคะบอกให้เพิ่น
ำไม่กลัวกางเกงเปื้อน แต่ไม่ได้กลัวขาลาย
มันจะขั้นหยาบค่ะ เออ เฮ้ย
คุณเด้ยมีการมาดำรัดอีกเด้อนี่ผู้นานา
ผู้ใดทีมกล้าไว้ให้หัน
ผู้นานาหน้าเจ้าของอยู่ผุนเด้อนาหน้าป่าอยู่ผุน ผุนนาหน้าป่า เดี๋ยวจังน้อยก็ให้ลุงไปรัดเอาดอก คาซันอัน บ่ได้เมื่อดอก พูนน่ะ ลุงกับย่าอาชีดำแข่งกันนะคะ มือฉมังกับมือฉมังแข่งกัน สามมือฉมัง กล้องใครเนี่ย เอาเขาห่มให้ก่อนเด้อ
ของน้องนิวจ้ะ
เข้าร่มให้ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวร้อน เดี๋ยว FC น้องนิวร้อนนะคะ นี่ ร้อนแล้วลุงร้อนแล้วเริ่มอยากกินน้ำกินในล่ะ วันนี้มีแต่ยูทูบเบอร์ใช่ไหมพี่เอ็ม วันนี้มีแต่ยูทูบเบอร์เนาะ
มีแต่ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
วันนี้ลุงบอกว่าลุงเพิ่นจะ ถอนกล้าก่อน
อ๋อ
ว่าจะให้อะไรนะคนที่กลบุญมาป่ะ
ใช่ใช่มาวันจันทร์ มาวันจันทร์
เพิ่นเห็นเพิ่นนัดแล้วว่าท่าน
อ๋อ
แต่ว่ากล้า
กล้ายังไม่ได้เลย
มันเยอะเนาะน้าต่ายเนาะเยอะ
ใช่ใช่
กว้าง
มันกว้าง
ช่วงนี้ไม่ทันเนาะ
นี่นะคะป้ากับลุงเพิ่นดำนา จูจีกันดำสองคน นี่
เป็นบางไฮ
<laughs> ดูป้ากับลุงดำนา นี่
น้ำแนวน้ำในหน้าลาย
ขึ้นมาดัดเอาเมียได้นี่เพิ่นดำลงไปแล้ว ลุงดำลงไปแล้วหนาหนึ่งขึ้นมารัดเอาป้าแตน
ข้ามทางมันก็ไหลลงๆมาตรงนี้
เพิ่นเฮ็ดท่อน้ำไว้ใต้ดิน มันเลยขาด
มัน คล้ายๆเป็นนาดินทรายนะคะเป็นหนังหมูมันแข็ง มันก็เลยช้า ไม่จิบจิบจิบ มันเป็นด่านเป็น
ด่านใช่ไหมน้าต่าย
เป็นด่าน เหมือนเป็นแผ่นเป็นแผ่นๆแล้ว เราค่อย กดลงมาทะลุแล้วค่อย ดำได้
พูดจะกลับเชียงรายยังไม่ดำอีกเหรอ
โอ้ป้าจะกลับอย่างค่ำๆโน่นช่วยนี่ก่อนมาช่วยก่อนก็มาดูเขาไถนาแล้วไม่มาช่วยไม่เป็นไรป้า
รถคนเดียว
จอดหลับไปตลอดทาง
อ๋อจอดหลับไปตลอดทางถึงไหมเนี่ย
ถึงเมื่อไหร่จะถึงเมื่อนั้น ยังแวะวัดอีกนะป้า เออยังแวะไหว้พระอีกนะ
เขาก็สนุกกันนะคะ
เที่ยว
ไปเรื่อยๆว่างั้น
ไปเรื่อยๆมันเป็นดินทรายด้วยจ้ะเนาะ
มันแข็งเนาะ
ดินที่ว่าไอ้ที่กกอกที่นาของตานะมันเป็นดินดำๆนะคะเนาะ
เหนียวนั่น
เออได้เหนียวคนละอย่างเลยนะ
เหนียวเหลือง
ถ้าแป๊บเดียวมันก็นอนก้น
นั่นนะ แต่ข้าวงามต้องเป็นนาตาชานานะแต่นะคะข้าวจะงามขนาด
ดูป้ากับลุงดำนา
วันนั้นนะก็แบบ ปลูกไม่อันนี้เป็นข้าวกข6ใช่ไหมนี่คุณลุง นี่ข้าวอะไรคะกข15
เป็นข้าวเจ้าเป็นข้าวเจ้ามะลิบ่
กข15มันจะอร่อยเป็นมะลิ
ข้าวมะลิข้าวกลาง
โอ้ข้าวกลางข้าวกลาง
ถ้าหอมมะลิมันก็ต้องเป็น105
เอารถมาจอดนี่อย่าให้มันแบบ
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเม็ดใหญ่
เดินมานี่อย่าเอารถออกมาจอดตรงนี้
อันนี้ข้าวกลาง
หอมอ่องแล้วมันขึ้นหม้อ
แล้วมันอร่อย
ข้าวกลางข้าวเสาให้ข้าวอะไรนั่นแหละ
มันนิ่มเนาะลุงเนาะ
โหมันขึ้นหม้อมันได้หลาย
มันนิ่ม
มันข้าวเคี่ยวงูแหละ
ป้าได้ต้นหนึ่งนะคะ
อันนี้ที่บ้านก็กินปลูกข้าวนี่หมดอะคนที่ทำนานี่ก็ปลูก
ลุงได้นะ มันแข็งเห็นไหมมันแข็ง
มันเป็นข้าวเคี่ยวงูหอมแดงสุก
เป็นหนังหมูเลยมันแข็ง
ใช่ไหมเนาะ
มันจะเป็นพื้นแข็งๆก่อนปักลงไปค่อยทะลุเป็นนิ่มๆนะคะ
ข้าวเคี่ยวงู ข้าวเหนียวเคี่ยวงูข้าวสวยน่ะอร่อย
เสียหลับในหรือเปล่า
นู่นย่าพา ไม่ใส่หมวกเลยย่าพาไม่ใส่หมวกเลย
นี่น่าเมื่อกี้ภาษาเลยไปซ้ำลุงเสียปลูกห่างเพราะว่ามันเป็นกะนาแบบนี้มันเข้าไม่ค่อยนี่หรอกไม่ค่อยเหมือนนาตา นาตานะเข้างามขนาด
เอา คนเจ้าหาย
ดิน มันไม่เหมือนกัน
500แล้วป้า
นี่
ด้วยค่ะ
คนหาย500
นี่นะคะ
คนเน่า
เฮ้ยจูจีกัน
ยืนหายใจอยู่คือก็จะไปเมดเราวันนี้ไหม อาชิตไปไหนอยู่นี่ครับผมอยู่นี่ครับมาดูกันนะครับมาต่อนะครับตอนนี้
ป้ากับลุงดำนามือเห็นไหม เห็นไหมคะมันแข็งลุงขย่มก่อนแล้วค่อยปักลงไปนะคะต้นข้าว
ย่าพานำนะครับย่าพาและย่าอาชินะครับ สู้กันมาเรื่อยๆนะครับ ผมนะครับ ตอนนี้ย่าพานำหน้านะครับ
นี่ ลุง
ผมไม่ใช่นำดำเลยนะครับดำช้า
โอ้ยเจ้าที่เข้าน้ำกันเด้อ
ย่าอาชีเหนื่อยแล้วนะคะเห็นไหม ย่าอาชีเหนื่อยแล้ว
ดำหน้าอยู่น้ำหน้านะคะเนาะ
กำลังสิภาคแล้วเขา
โอ้ยต้องเสียที่หอมค่อยปิดแล้วต้องเสียเอาคนเอาตูดออกก็ได้ดีกว่า
หน้าวันนี้ไหม โอ้ยหนอนหนักเศร้าใจ นะครับ ดูนะครับโอ้หาหมวกให้ย่าหน่อยมาสั่นว่าย่าเพิ่นบ่ใส่ครับเพิ่นรำคาญนะ
อันนี้ไม่ค่อย
นี่
ครับ ผมได้ตอนนี้เพิ่นรำคาญข่อยหลายกว่าว่าสั่น
เออพี่หมา
นะครับ ผม คลิปอย่างเงียบมาสั่นว่าพวกข่อยเงียบพวกเจ้าก็ไปอันลาดนะบัดนี้เนาะโอ้ยข่อยละเงียบหลายมาตอนเดียว
อ้าว
หมดยกพอดีชิดว่าสั่นว่า
ไปดูต่อเด้อค่ะ
ดูป้ากับลุงดำนานะคะ
ขอบคุณมากเลย
มันแข็งค่ะ
ตอนนี้ ก็กำลัง
มันแข็งมันเป็นดินทรายค่ะไม่ค่อยเหมือน
มันเป็นดินทรายนะคะเป็นพื้นดินทรายจะดำยากหน่อยค่ะ
หน้าไปก่อนนะครับ
แต่นาตา
มาแล้วครับตอนนี้ป้ากำลังนำหน้านะครับ
นายายนะคะเนาะ
ลุงตามหลังมาติดๆนะครับ
อืม
ผม
เฮ้ยป้าค่ะป้าค่ะ
<laughs>
ป้ากับลุงนะคะเนาะ
ป้าค่ะวัดจ้า
ป้า
ตอนนี้ที่เรา
ใน
เหยียบ
ชิดปากแข้งเลี้ยวท่านดูน้องนิว
ป้วนที่จริงป้าไปปลูกที่อื่นมาแล้วแล้วป้ากลับมา
ดินมันแข็ง
นะครับน้องนิวคนสวยอยู่ไหนแล้วนะครับ
ดิน
ผม
มันแข็ง
ป้า อยู่นี่ครับน้องนิวอ๋อพวกเจ้าจากเบื้องดากน้องนิวมาท่านวะ
คนภาคกับป้า
เมื่อยังง่ายอยู่สิเราเนี่ย
นักภาคอะจ้ะ
บัดนี้ก็จะสิหันหน้าดำหน้า
นี่ดินมันแข็งนะคะ
เสีย
เวลาเดินไปนี่ไม่ยุบเลย
ข่าวคนด้วย
เจ้าว่าเบื้องดากเบื้องดากไปพักกันหันหน้าดำหน้าได้บาท
เดินไปไม่ยุบเลยพี่เสือก็เหนื่อย นี่พี่เสือก็เหนื่อย
จะขึ้นยังไงทีนี้
คนเห็นดากนั่นแหละ
เหยียบมาเลย
ตอนนี้นะครับตอนนี้ย่าอาชีกำลังลงมือนะครับมัดที่สองนะครับย่าพากำลังยืนค้ำแอลปานเลข4อยู่นะครับ
ใช่ใช่เหยียบแบบนี้ ขย่มขึ้น
ผม
ดู
อ่ะ
หันหัวหันท้ายแล้ว
ย้ายมองแล้วนะฮะ
ขอโทษนะเนาะปาน
มองนี้เสร็จแล้วนะครับ
หันหัว
จัดเต็มเลยว่า
มองนี้เสร็จแล้วเราย้ายมองนะครับ
หันหัวหันท้ายแล้วป้ากับลุง
งั้นก็บอกไฟอ่ะจ้ะ
มาแล้วโดดแต่โดดมา
ย้ายมองนะครับทุกคน
บอกไฟอ่ะจ้ะ
ว่าสั่นรับมาจากช่องเอ็มเดอร์ว่าสั่นว่าใช้ละเป็ดที่ใส่
ขอบคุณนะครับช่วยกดไลค์นะฮะส่งหัวใจด้วยนะครับผม
กระติบเจ้ากระไดว่าสั่นว่า คิดเอ้ยข่อยเตือน
ค่ำแล้วก็ยังแดดอยู่มื้อนี้
ตอนนี้ยาอาชีกำลังนำแล้วนะครับ ผมยาอาชีนำแล้วครับ ผมไม่ก้ม ก้มก้มเงยเงยๆอยู่นะครับ ผมไม่รู้ไม่ดูใครละครับ งานนี้นะครับ ผม แอดชีติด
ดูป้ากับลุงดำคนละทางแล้ว
ป่วนครับผู้ใดป่วนครับผม
ป้าดำดำไปข้างหน้านะคะ เพื่อจะไม่เหยียบรอยเท้าตัวเองแล้วจะไม่ได้มันจะได้ไม่แข็ง
สวยนะครับถ้าจะให้ดีก็ต้องขี้ใส่นาด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้าต่ายขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย